สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากเช่นเดิมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับนะคะวันนี้จ๋ามีแนวทางตัวเลขนำมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิม เพื่อนๆสังเกตดูไหมคะว่าอ่าใกล้ วันอ่าสำคัญทาง ที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดฟ้าชายนะคะ วันเกิดขององค์ราชินีนะคะ หรือว่าวันเกิดอ ของอาราชวงศ์นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ทุกทุกพระองค์เนาะซึ่ง ในแต่ละ วันเกิดนะคะ หรือว่าเนื่องในวันสำคัญน่ะจะมีนะคะตัวเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะกลายเป็นเลขมงคลนะคะ ซึ่งเลขมงคลน่ะเราจะนำมาลุ้นโชคเนาะก็ อย่างงวดก่อนโน้นเนาะจะเป็นอ่าวันเกิดของอ่าของราชินีนะคะ องค์สุทธิดานะคะ ซึ่งอายุของท่านนะคะ สี่สิบสอง ปีใช่ไหมแต่ว่าอ่า เลขล่างนะคะออกสองสี่นะคะ อันเนี้ยก็คือ จะเป็นเลขที่ อ่าบอกไว้เลยว่ายิ่งใกล้วันสำคัญนะคะ ทางราชวงศ์อ่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นอายุวันเกิดหรืออะไรเนี่ยนะคะ จะเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาดูแนวทางชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งอ่าแนวทางชุดแรกนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องเพชรกล้านะคะ ซึ่งกุมารเพชรกล้าเองนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้หมุนปิงปองนะคะ แต่กุมารเพชรกล้าจับลอตเตอรี่นะคะ จับลอตเตอรี่เอาไว้มาฝากเพื่อนๆในการเสี่ยงโชคกันนะคะ ซึ่งลอตเตอรี่ที่น้องเพชรกล้าเนาะได้จับมานั่นก็คือแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดเนาะอันนี้จะเป็นลอตเตอรี่ของน้องเพชรกล้านะคะ ซึ่ง ได้จับมาเอาไว้ลุ้นโชคนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูต่อมานะคะที่จ๋าบอกเอาไว้เนาะว่าอ่าวันสำคัญใช่ไหมวันวันสำคัญในราชวงศ์อ่ะส่วนมากนะคะจะอ่าเป็นตัวเลขที่จะนำมาออกใน งวดนั้นๆนะคะ เพื่อนๆคงจำกันได้นะคะว่าอ่า วัน อ่าเขาเรียกว่าวันสำคัญนะคะ นี้นะคะ จะออกมานะคะคือว่าถ้าถ้าใกล้ถึงนะคะในงวดต่อไปนะคะก็ วันนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุขององค์ไหนๆนะคะจะส่วนมากจะออกใช่ไหม อ่ะซึ่งวันที่สิบสองสิงหานะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะยกเลิกกันหรือเปล่านะคะหรือจะให้เป็นวันอะไรนะคะวันอื่นแทนหรือไม่นะคะซึ่งสิบสองสิงหานะคะจะเป็นวันเกิดของอ่า พระพันปีหลวงนะคะซึ่งท่านนะคะได้มีอายุนะคะครบแปดสิบเจ็ดนะคะอ่าแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดปีนะคะนั่นก็คืออายุท่านแปดสิบเจ็ดย่างแปดสิบแปดนั่นเองนะคะซึ่งอ่าท่านนะคะ ได้อ่ามีอายุครบนะคะ แปดสิบแปดเนาะก็เป็นอายุที่ย่างนะคะเราก็กันไว้นะคะแต่ว่าปีพศท่านเกิดนะคะสิบสองสิงหาสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆจดไว้เลยนะคะเอาไว้ลุ้นโชคนะคะซึ่งตัวเลขสามตัวที่น่าลุ้นนั่นก็คือแปดหนึ่งสองนะคะแปดหนึ่งสองนะคะ ตัวท่านเองจะแทนตัวเลขแปดนะคะเลขเลขแปดของท่านนะคะอ่าแล้วนะคะอายุของท่านนะคะ ตอนนี้แปดสิบเจ็ดใช่ไหมย่างแปดสิบแปดนะคะแล้วนะคะอ่าปีเกิดของท่านสองสี่เจ็ดห้านะคะอย่าลืมนะคะเพราะว่ามีประวัติมาบ่อยมากนะคะที่วันเกิดหรือว่าอายุครบเนาะของอ่าราชวงศ์นะคะจะออกมานะคะเป็นตัวเลขนะคะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชุดบนชุดล่างเนาะก็ ลองดูนะคะลองติดไว้ดูด้วยนะคะซึ่งตัวเลขอย่างเงี้ยนะคะอ่าเป็นเขาจะถือว่าเป็นเลขมงคลนะคะเลขมงคลที่จะมาให้โชคแก่เพื่อนๆนั่นเอง แต่ตัวจ๋าเองก็ยังไม่ confirm นะคะว่าอ่าเลขแปดเจ็ดอ่ะจะมาแบบเป๊ะกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวจ๋าเองนะคะที่ได้มานั่นก็คือแปดเจ็ดก็คืออ่าเป็นเลขตอนที่หลวงปู่เดือนชัยท่านได้พูดไว้นะคะว่าอยู่ที่วัดนั้นมา เจ็ดแปด ปีใช่ไหมจ๋าก็เลยถือว่าเป็นคำพูดของท่านที่สื่อออกมานะคะก็ก็เลยอ่า ไม่ไม่เชิงว่าแนะนำเนาะเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่าก็คือว่าที่ที่สื่อออกมานะคะนั่นก็คือหลวงปู่เดือนชัยท่านได้เกริ่นเอาไว้เนาะแล้วนะคะแปดเจ็ดก็ไปตรงกับอ่าเลขของน้องเพชรกล้านะคะที่เสี่ยงจับลอตเตอรี่แล้วก็เป็นเลขของพระพันปีหลวงนะคะเป็นอายุของท่านนั่นเองนะคะอันเนี้ยจ๋าก็เลยนำมารวมกันนะคะลองดูเนาะว่าอ่าการที่เอาเลขทั้งหมดสามที่มาเนี้ยมารวมกันแล้วนะคะอ่าเพื่อนๆจะคิดว่าอ่ามันมันจะเป็นเลขที่ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้นะคะว่าเจ้าไหนอ่ะอั้นตัวไหนมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าจะวัดดวงกันจริงๆอ่ะก็คือว่า อันนี้จ๋าก็ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่ามันมันจะมีเลขเอ่อ ที่ชนะการประมูลมานะคะเขาชนะการประมูลมาได้แปดนะคะอันอันนี้คือคือเลขเด่นเลยนะคะคือชนะการประมูลมาเป็นเลขแปดแล้วอ่าเลขสองตัวนะคะก็ยังได้มาแปดเจ็ดด้วยนะคะอันนี้เป็นเลขชนะการประมูลซึ่งอ่าถ้าถ้าหากว่าชนะการประมูลมา ก็จะถือว่าเป็นเลขที่ เด่นที่สุดนะคะจะเป็นตัวเด่นที่สุดเลยนะคะสำหรับเลขชนะการประมูลเนาะอ่ะแล้วนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของอ่าเลขชุดนะคะวัดดวงนะคะคือเลขชุดวัดดวงอ่ะให้เข้ามาเหมือนกันนะคะถ้าหากเป็นแฟนคลับอยู่เนาะชุดนี้นะคะก็ยังคงให้มานะคะเลขชุดเน้นแปดเจ็ดด้วยนะคะอันนี้จะเน้นแปดเจ็ดนะคะชุดของวัดดวงเนาะจากก็เลยเอ่อ นำมา เขาเรียกว่านำมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้อ่า confirm นะคะว่า อ่าเลขตัวเนี้ยนะคะ จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านี่จ๋าก็ไม่แน่ใจจ๋าก็ไม่ confirm นะคะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบใช่ไหมเออสมมุติว่าชอบแปดมาหนึ่งตัวนะคะ จะจับเลขไหนใส่นะคะก็ลองดูนะคะแต่แต่ก็ไม่ได้ว่า confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่แนะนำนะคะเป็นเป็นแค่แนวทางนะคะไม่เว้นนะคะแม้แต่ชุดนี้นะคะของหนุ่มบรบือนะคะหนุ่มบรบือเองก็ให้มาเหมือนกันนะคะอ่าชุดนี้นะคะแปดเจ็ดนะคะซึ่งหนุ่มบรบือก็ให้มานะคะดังนั้นเนาะอ่ารวมตัวเลขนะคะในวันนี้ ถ้าหากว่านะคะถ้าหากว่า น่าลุ้นจริงๆเลยนะคะ ก็มี <laughs> ก็จะจะพูดยังไงเนาะก็มีหลายท่านนะคะก็เข้ามา อ่าคอมเมนต์นะคะอ่าจากทางอีกช่องทางนึงเนาะก็อันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะแต่ว่าอ่า เลขนี้นะคะดังไหมนะคะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะแต่ไม่ถึงกับอั้นเนาะก็ยังไงเราก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเอาไว้เสี่ยงโชคนะเพราะว่าลอตเตอรี่ไม่อั้นนะคะแต่ถ้าแนวทางการซื้ออย่างอื่นเนาะอันนี้จ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าถ้าอย่างเป็นอ่าเลขที่มีที่มาเดียวกันเยอะๆเหมือนงวดที่แล้วนะคะที่มาเดียวกันเยอะๆนั่นก็คือหกสี่ใช่ไหมเออไม่ว่าเจ้าไหนนะคะก็คือเป็นแนวทางหกสี่มาทั้งหมดเลยนะคะอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า อ่ากลายเป็นเลขดังไปเลยแล้วก็ อ่าเป็นเลขที่เจ้าอั้นใช่ไหมแต่ถ้าใครที่ตามหาลอตเตอรี่หกสี่ได้อะก็คือว่าจะได้โชคแต่ว่ามันไม่มีนะคะมาตกถึงจ๋าแล้วจ๋าไปตามหาแล้วไม่มีเนาะก็ได้ห้าสี่มามันก็ผิดแค่แต้มเดียวเนาะก็เลย กลายเป็นว่า อดเลยนะคะก็เลยเออ งวดเนี้ย ใครนะคะที่เขาเรียกว่าอ่าที่จับอยู่เนาะหาจับตัวเลขอยู่ก็ลองลุ้นดูนะคะแม้แต่เลขชนะการประมูลยังชนะเลขแปดมาเลยนะคะอ่าแล้วถ้าหากว่าเราจะเอาเลขมารวมนะคะก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าแม้แต่อายุของพระพันปีหลวงก็ยังอ่า อายุแปดสิบเจ็ดนะคะย่างแปดสิบแปดเนาะอ่าเต็มแปดสิบแปดนั่นเองเนาะ ก็ไม่แน่นะคะว่าจะเบิ้ลหรือเปล่าเนาะอ่าอันเนี้ยนะคะก็ไม่มีความแน่นอนนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะถ้า เราอะจับตัวเลขมาถูกแล้วก็ น่าจะได้โชคกันเยอะเลยเนาะอ่าสำหรับนะคะ สุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอฝาก ช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดนะคะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับเพื่อนๆด้วยเนาะอ่าเลขมงคลนะคะอย่าลืมนะคะติดไว้ด้วยเนาะเลขมงคลนะคะสถิติออกมาเยอะแล้วนะคะสถิติออกมานะคะทำให้เพื่อนๆนะคะมีโชคกันเยอะแล้วเนาะยังไงนะคะเพื่อนๆก็ลองติดไว้ดูด้วยเนาะอ่า อย่างเช่นอายุของราชินีเนาะ อ่าองค์สุทธิดานะคะ นั่นออกมานะคะแค่เป็นคู่โต๊ดกันนะคะท่านสี่สิบสองนะคะอ่าอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามใช่ไหมอ่าแต่ว่าอายุท่านออกนะคะ อ่าสองสี่นะคะแค่เป็นคู่ตัวกลับกันเท่านั้นนะคะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ